วิธีรักได้ทุกเป็นรับมือความรักในคนยุคใหม่นะคะอันนี้สำหรับคนที่มีความรักนะคะเอาความรู้มาให้กับคนที่มีความรักนะคะก็คือเขาบอกว่าการที่เราจะมีความสุขในเรื่องความรักได้เนี่ยเราควรที่จะรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะเมื่อไหร่ที่เรารู้จักที่จะรักตัวเองเป็นเราก็สามารถที่จะรักคนอื่นได้เช่นกันนะคะในการที่เราไปทุ่มเทคนอื่นดูแลคนอื่นเป็นอย่างดีแต่เราไม่ดูแลตนเองเลยอันนี้เขาเขาเรียกว่าเป็นการรักตัวเองไม่เป็นนะคะอย่างที่บอกว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองได้เป็นอย่างดีเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเราก็สามารถที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขได้เช่นกันนะคะงั้นหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองหมั่นให้ความรักกับตัวเองให้เยอะๆนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะได้มีพละกำลังมีภูมิคุ้มกันเป็นอย่างดีแล้วเราจะได้แผ่ความรักให้กับคนอื่นได้อย่างมีความสุขเพราะบางทีการที่เราเครียดกับตัวเองมากเกินไปไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ยพอเราไปดูแลคนอื่นมันก็จะทำให้คนอื่นพอจะไม่ค่อยมีความสุขไปด้วยนะคะบางทีเราสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยแทนที่ว่าคนที่เราดูแลเขาจะมีความสุขเขาก็อาจจะไม่มีความสุขก็ได้เพราะเขาเห็นเราป่วยใช่ไหมคะงั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีรักตัวเองให้เป็นนะคะแล้วทีนี้เขาบอกว่าให้ยอมรับให้ได้ว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอยู่แล้วชีวิตของคนเรานะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่อย่างนั้นไป ตราบนานเท่านานมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมคะเหมือนร่างกายของเราเหมือนกันเราก็สามารถที่จะแก่ตัวลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแก่ตัวลงไปได้เรื่อยๆ นะแล้วก็สภาพร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะอันนี้เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้เมื่อไหร่ที่เรายอมรับได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงของคนอื่นได้เช่นกันนะคะมันก็จะทำให้เรารับรู้แล้วก็บางทีเนี่ยความชอบของแต่ละคนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เช่นกันวันนี้เขาอาจจะชอบกินข้าว ข้าวแบบนี้แต่วันหน้าเขาอาจจะไม่ชอบแล้วก็ได้เขาอาจจะชอบกินข้าวอีกแบบนึงงั้นเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะคะว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะมันมีโอกาสที่เปลี่ยนแปลงไปได้เสมอแม้แต่ความรักของเราก็เหมือนกันนะคะบางทีมันก็จะมีการความรักของเราอาจจะมีลดน้อยลงบ้างหรือมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันไม่ชินต่อนิสัยที่อยู่ด้วยกันนะคะมันก็มีโอกาสที่เปลี่ยนแปลงได้เช่นกันถ้าเรายอมรับตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะทำให้โอกาสของความผิดหวังเราก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็เราก็อย่าไปคาดหวังมากเกินไปนะคะเพราะว่าการที่เราคาดหวังมากเกินไปมันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขเราก็คาดหวังว่าพอเวลาเราทำดีกับเขาแล้วเราก็คาดหวังว่าเขาก็จะต้องมาทำดีกับเราอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความรู้สึกที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าการทำความดีมันออกมาจากไม่ได้ออกมาจากใจจริงเพราะการทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทนมันก็จะทำให้เรามีความทุกข์นะคะงั้นการที่เราจะทำอะไรให้กับคนอื่นขอให้ทำจากใจแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะทำดีหรือจะดีกลับมาต่อเราอันนั้นไม่ต้องนะคะมันจะทำให้เรามีความทุกข์นะคะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในครอบครัวเขาก็เลยบอกว่าถ้าสุขก็สุขด้วยกันถ้าทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันอันนี้เป็นสิ่งที่จะอยู่ในครอบครัวเราได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกนะ ไม่ต้องไปประเมินประเมินคนอื่นและประเมินตัวเราเองถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกว่าในขณะที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเราสุขแต่ว่าพอเวลา มันทุกข์แล้วไม่ได้ทุกข์ไปด้วยกันเนี่ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเรารับไม่ได้เราก็สามารถมีโอกาสที่จะ move on ได้เหมือนกันก็คือว่าเราก็ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะเราไม่โอกาสที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นเนี่ยยากมากๆงั้นเราให้ใช้วิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ เราเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้เพราะบางทีเรามีความทุกข์เราจะให้เขาทุกข์มากับเราด้วยหรือเขามีความสุขแล้วเราก็จะสุขกับเขาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีคนเขาทำไม่ได้นะคะเราก็ ดูแล้วมีความพยายามแล้วถ้าไม่ได้ดั่งใจหวังก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเราก็มีสิทธิ์ที่จะก้าวเดินออกมาได้เช่นกันนะคะ นะแล้วก็อย่าไปฝืนตัวเองอย่างที่บอกนะคะก็คืออย่าไปฝืนตัวเองมากจนเกินไปจงสร้างความสมดุลให้กับตัวเองก็หาคุณค่าให้กับตัวเองนะคะเมื่อไหร่ที่เรามีคุณค่ากับตัวเองสมมติว่าตัวเราเองเนี่ยไปไปดูแลคนอื่นจนความมีคุณค่าของตัวเราหายไปหรือว่าไปตามคนอื่นไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นรักเราให้เราให้เขาชอบเราอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้เราฝืนตัวตัวเองและทำให้ตัวเองไม่มีความสุขในขณะที่เราฝืนให้เขาตัวเราเองไม่มีความสุขมันก็ยากที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขเช่นกันนะคะงั้นจงปรับความสมดุลให้กับตัวเองให้ได้จงเป็นตัวของตัวเองให้ให้มากที่สุดนะคะแล้วก็สามารถที่ปรับตัวเข้าหากันนะคะแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะว่าคุณค่าตัวเองอยู่ที่ตรงไหนหาให้เจอนะคะแล้วเราก็จะมีความสุขอย่าลืมนะคะว่าคนเราเนี่ย ต้องการความเท่าเทียมนะคะแล้วก็ต้องการการที่แบบว่าถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยอยู่กับเรา ต่อหน้าเขาเป็นอีกแบบหนึ่งลับหลังเขาเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันหรือว่าเป็นนินทาเราลับหลังอันนั้นแสดงว่าคนคนนั้นนะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับเราอะนะคะเราก็อย่าอย่าอย่าหวังว่าเขาจะซื่อสัตย์กับเรานะคะคนแบบนี้ก็เป็นคนที่ไม่น่าที่จะอยู่ด้วยด้วยนะคะก็ดูคนให้เป็นนะคะเมื่อไหร่ที่เราดูคนเป็นเราก็จะมีความสุขกับความรักที่มันเกิดขึ้นนะคะคนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้เสมอนะคะแล้วอย่าอย่ายึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราแล้วเราไม่สามารถที่จะละทิ้งตรงนั้นไปได้จนทำให้เราทุกข์ทรมานแล้วก็ไม่มีความสุขนะจงหาความสมดุลหาความรักตัวเองให้เจอแล้วอย่าลืมรักตัวเอง